สวัสดีครับผมวันนี้ผมมี Toyota Revo สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ไมล์ หมื่นห้าพัน ได้ยินไม่ผิดแน่นอนนะครับ มาอยู่ที่ หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น โฉมปี สองพันสิบเก้า จดปี ยี่สิบ รุ่นรองท็อปนะครับ สองจุดสี่ E Plus นะครับ ใครหา สี่ ประตูเกียร์ออโต้อยู่นะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย ราคาค่าตัวของเขานะครับ บอกเลยนะ ฟังให้ดี ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปเลยกับคันนี้นะครับ สภาพสวยเดิมโรงงานทั้งหมด ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เจ้าของเก่าเนี่ยเขาติดตั้งอุปกรณ์ที่เป็นอ c เซสซอรี่ของ Toyota แท้เนี่ยทั้งคันนะครับ ขอเกริ่นคร่าวๆนะมีอะไรบ้างนี่ โช้คฝากระโปรงหน้า ตัวผ่อนแรงฝากระโปรงท้าย คิ้วกันศาสตร์ เบ้ารองมือจับ ซุ้มล้อสี่ด้าน เซตนี้รวมกันเนี่ยยังไม่รวม liner ของ Toyota แท้อีกนะ รวมกันเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าเกือบ สามหมื่น แล้วนะครับ ใครได้ไปบอกเลยคุ้มเลยในราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก่อนรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานสนุกคาเราด้วยนะครับ รับรองว่าชมคลิปนี้จบ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจตัดสินใจได้เลยนะฮะกับไมล์เพียงแค่ หมื่นห้าพัน ปีใหม่ๆ อย่างนี้ ขอเกริ่นนิดนึงนะครับ กับราคา ห้าเจ็ดเก้า ตัวนี้ป้ายแดงนะ ตอนนั้นน่ะขายอยู่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะฮะ ลอง search เช็คกันได้เลย ตอนนี้เหลือเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ใครที่หาสี่ประตูอยู่ไม่ต้องควักเงิน เจ็ดแปดแสน ไปซื้อป้ายแดงแล้ว เอาคันนี้ไปเลย ไมล์ หมื่นห้าพัน เท่านั้น มารับชมกันจะคุ้มกับราคาหรือเปล่า ได้อะไรบ้างตัว E Plus นี่ดูเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ตัวนี้ของเขานี่แท้เดิมโรงงานนะฮะ ติดตั้งมาแบบนี้เลย มีเฉพาะรุ่น E Plus และรุ่นตัว G เท่านั้น ตัวต่ำกว่านี้ไม่มีนะครับ ไฟหน้าแบบนี้ ไฟ Daytime ไฟตัดหมอกของเขานี่เป็นของแท้หมดนะครับ รุ่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าไฟตัดหมอกเขาจะเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ พร้อมกับคิ้วโครเมียม และตัวขอบเนี่ยที่เป็นโทนสีดำ piano black ทั้งหมดนะครับ นี่คือเซ็ตแท้เดิมโรงงานเลยนะฮะนี่แค่ด้านหน้าก็หล่อแล้ว กระจังหน้าตัวนี้นะครับครอบคิ้วโครเมียมมาทั้งหมด ตัวพื้นกระจังเป็นโทนสีดำเงาทั้งหมดนะครับ โลโก้โครเมียมนะฮะของแท้เดิมโรงงานทั้งสิ้นนะครับ ได้อย่างนี้เลย สีรถนี่ก็ไม่เป็นสองรองใครนะ สีแดงเมทัลลิก สีเนี่ยหาค่อนข้างยากนะ ในตลาดมือสอง เพราะว่าตอนที่ขายป้ายแดงเนี่ยโตโยต้าก็ทำสีนี้ออกมาน้อยนะครับทำมาน้อยกว่ารุ่น standard สีทั่วไปอ่าแต่ว่าตอนนี้มาอยู่ที่นี่แล้ว รอคุณมาจับจองนะอ่าดูด้านข้างกันต่อนี่คิ้วซุ้มล้อ ตัวนี้ของโตโยต้าแท้นะครับ มูลค่า สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ติดตั้งมา สี่ ด้านเลยนะครับ พร้อมกับล้อแม็กแท้เดิมจากโรงงานสีบรอนซ์เงินขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ตัวนี้รัดมาด้วยยางเป็นของโยโกฮาม่าด้วยเออยางนี้นี่เส้นละ สี่พัน กว่านะ ยางโยโกฮาม่าดอกเหลือหนาๆวิ่งไปแค่ หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ระบบเบรกของเขานี่จะเป็นหน้าดิสหลังดรัมนะโฉมนี้นะครับดูโครงสร้างซุ้มล้อของเขานะ ลูกค้าได้แบบนี้เลย ออกไปวิ่งอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ใครชอบสีแดงแบบสีฉูดฉาดปิ๊ดๆเด่นกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย เอาคันนี้ออกไปเลย เอาคันนี้ไปขับเลย เท่ขนาดนี้แล้วนี่โลโก้อยู่ครบ นี่กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวเป็นโครเมียมอีกต่างหากโอ้โห เท่ขนาดเลยทุกคนอ่านี่ดูตรงนี้ด้วยนี่ ไอ้เบ้ามือจับเนี่ยไอ้ตัวเบ้ารองตัวเนี้ย ของโตโยต้าแท้เนี่ยขายอยู่ สองพัน กว่านะครับ สองพันสองร้อย นะสีด้านเนี่ยอ่าเป็นโครเมียมตัดดำด้านนะฮะเบ้ามือจับเป็นของแท้โรงงานนะครับสีอ่าเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ก็ติดมาให้แล้วออกไปไม่ต้องไปติดเพิ่มเขาติดมาให้เสร็จทั้งสี่ด้านเลยฟิล์มติดมาครบ อ่ารอบคันเนี่ยเขาเซ็ตมาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เรื่องของความเป็นส่วนตัวกันร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับอ่ะดูด้านในนี่โอ้โหเป็นไงดูดูเบาะดูเบาะโอ้โห เปิดประตูนี่กลิ่นใหม่นี่ก็แทกหน้าออกมาเลยเบาะนี่ยังไม่แกะถุงออกมาเลยนะฮะเนี่ยครับยังมีบาร์โค้ดโตโยต้าอยู่เลยเนี่ยนะครับวัสดุเบาะของเขาเนี่ยตัวรองท็อปจะเป็นโพลีเอสเตอร์นะฮะยังไม่ใช่เบาะหนังในเกรดรุ่นนี้เนี่ยเบาะหนังมีแค่ตัว G นะแต่หลายคนออกไปก็ไปหุ้มนงหุ้มหนังได้และอย่างหนึ่งเนี่ยวัสดุโพลีเอสเตอร์เนี่ยมันจะไม่เก็บความร้อนไม่เก็บฝุ่นนะครับเวลาเลอะน้ำหกทำความสะอาดได้ง่ายยังไม่ซึมรีบเช็ดรีบออกได้เลยอ่ะนี่ดูคอนโซลกลางกันหน่อยนะครับรุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอและกล้องมองหลังเดี๋ยวเปิดสวิตช์โชว์กันสักหน่อย นี่เป็นหน้าจอโตโยต้าแท้นะครับมีกล้องมองหลังอ่าตัวแอร์เนี่ยตัวนี้ยังไม่ใช่แอร์ออโต้นะแอร์บิดแอร์หมุนใช้งานง่ายๆเหมือนกันแต่ว่าที่ออโต้เนี่ยคือเกียร์อ่าเป็นเกียร์ออโต้ปรับเป็นเกียร์ manual ได้มี drive mode ให้เลือกใช้งานด้วยกันถึงสองโหมดนะ Eco Mode Power Mode ถ้ารวมโหมด Normal ด้วยก็มีสามโหมดด้วยกันนะครับใช้งานครอบคลุมไปเลยพวงมาลัยนี่ไม่น้อยหน้าใครเป็น multifunction เป็นแบบหุ้มหนังนะฮะของแท้โรงงานทั้งหมดโชว์เลขไมล์สักหน่อยอ่ะบิดเปิดใหม่สักรอบนึงนะฮะนี่คือไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ อ่า หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบแปด กิโลณปัจจุบันนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมไม่แท้ไม่เดิมขับมาจอดเลยนะครับ warranty นะครับ warranty ดูหลังคาเนี่ยถุงเนี่ยบังแดดเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยทั้งซ้ายและขวาคราบยงคราบยันอักขระไม่มีไม่ต้องหานะครับหลังคาเดิมๆอ่านี่แค่ข้างหน้าก็ว้าวแล้วนะเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันต่อ ผมจะเปิดโชว์กันไปเลยอ่านี่มาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันด้วยสภาพเบาะ ไม่ยับไม่ย่นนะวิ่งแค่ หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับสภาพนี้เนี่ยปีหนึ่งเนี่ยจะเจอสักคันสองคันนะไมล์หลักหมื่นเนี่ยรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไม่ต้องกังวลเลยนะเฮ้ยมันไม่สมเหตุสมผลนะไมล์ทำไมไมล์น้อยจังรถอ่าตั้ง สามสี่ ปีแล้วนะครับก็การใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะอีกอย่างหนึ่งหลุดมาอย่างเงี้ยก็ได้เปรียบกับคนที่จะซื้อต่อไปนะไม่ต้องไปควักเงินแสนแบบหลายหลายแสนนะ เจ็ดแปดแสนซื้อแบบป้ายแดงก็ได้สภาพนี้ไปเนาะบางคนงบไม่ถึงเนี่ยเล่นมือสองก็ได้สภาพเนี้ยหาไม่ค่อยมีอ่ามาดูต่อเลยด้านท้ายนี่นะครับกันชนท้ายเนี่ยเป็นของแท้โรงงานทั้งหมดนะเป็นโครเมียมตัดดำด้านใช้ปีนขึ้นรถได้เลยแข็งแรงทนทานนะครับเกรดรุ่นนะครับโลโก้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับไม่เคยถอดแกะไม่เคยดัดแปลงนะไฟเบรกดวงสามรุ่นนี้จะอยู่ที่ตรงกระบะท้ายตัวนี้เบ้ารองตัวเบ้าดึงก็เป็นโครเมียมพร้อมกับตัวกล้องอยู่ตรงนี้นะครับที่สำคัญนะนี่จุดเด่นอีกจุดหนึ่งเกริ่นไปแล้วฝาท้ายของเขา นะตัวนี้ฝาท้ายเดี๋ยวดูให้ดีนะผมใช้นิ้วชี้แค่นิ้วเดียว จึ๊บเป็นยังไง เนี่ยเป็นไงนี่กล้ามใหญ่ไม่ใช่เขาใส่ตัวผ่อนแรงมาโถไอชุดนี้ก็ สองพัน กว่านะของ Toyota แท้ผู้หญิงก็เปิดมือเดียวได้นะครับช่วยผ่อนแรงฝาท้ายนะครับที่สำคัญลูกค้าได้ liner เนี่ย ของแท้ Toyota เอาไปเลย ห้าพัน กว่าบาทชุดนี้ถ้าไปซื้อติดเองอ่ะห้า ห้าพันหกร้อย ถ้าจะไม่ผิดนะครับเจ้าของเก่าใส่มาให้ครบนะครับสภาพนี้หาที่ไหนอาโครงสร้างหน่อยไหมไหนก็เปิดฝาท้ายแล้วเดี๋ยวตากล้องดูเลยนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆอ่ารอยต่อต่างๆเนี่ยคนดูรถเป็นเนี่ยเห็นปุ๊บรู้เลยนะครับสวยเดิมแน่นอนนะฮะสวยเดิมไม่จกตากล้องนี่ถ่ายกล้องสดนะไม่มีฟิลเตอร์ ทุกอย่างที่ลูกค้าเห็นผ่านกล้องของเรานะครับจะเป็นตัวรถจริงของจริงภาพจริงทั้งหมดนะครับดูเลยนะฮะเนี่ยได้สภาพอย่างนี้นะครับผมเชื่อว่าคันนี้อยู่กับผมไม่เกินหนึ่งอาทิตย์หรอกอ่ะอ่ารอทำไฟแนนซ์ได้เลยทีมงาน นะครับจองก่อนได้ก่อนนะขออนุญาตไม่ขอขออนุญาตไม่ล็อกรถโดยยังไม่ได้จองนะครับคันนี้ผมมีคันเดียวจริงๆไม่หมื่นห้านะครับไม่รู้ว่าจะได้มาอีกเมื่อไหร่ด้วยสภาพนี้เนี่ยดูซุ้มล้อดูต่างๆเดี๋ยวพาดูรอบคันนะทีมงานเราก็พาพยายามพาถ่ายดูรอบคันให้เห็นโครงสร้างกันไปเลยอ่ะดูห้องโดยสารฝั่งนี้หน่อยครับแผงประตูแผงประตู นะ นะครับตัวนี้ฟิล์มจะมืดหน่อยนะสำหรับคนที่ชอบฟิล์มอ่าที่ได้ความเป็นส่วนตัวเนี่ยคันนี้ก็น่าจะเหมาะ ฟิล์มตัวนี้เป็นของลามิน่านะครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำเหมือนกันขึ้นชื่อเรื่องของกันความร้อนแล้วก็เรื่องของความเป็นส่วนตัวนะเดี๋ยวผมเปิดเก๊ะให้ดูสักหน่อยนะครับว่าคันนี้โอ้โห นี่เล่มดงเล่มดำนี่คู่มือเนี่ยมาหมดเพราะว่าไอ้ตัวอุปกรณ์ตรงเนี้ยตอนที่เราซื้อป้ายแดงเนี่ยเขาจะให้มานะบางคันเนี่ยมาเนี่ยไม่มีนะไอ้เซตอย่างเงี้ยอันนี้มีครบเอกสารเอกสารอะไรเนี่ยครบไปหมด ไอ้คันเนี้ยบอกเลย คุ้มจริงๆกับราคา ต้องบอกว่าน้องๆป้ายแดงนี่ยังน้อยไปต้องบอกว่าเป็นน้องในไส้ป้ายแดงเลยยังว่าได้นะคันนี้สภาพขนาดนี้นะครับมาเดี๋ยวพาดูรอบคันไปแล้วชมห้องเครื่องไหม นี่มาดูกันนะพูดแล้วก็โชว์เลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะโชว์ฝากระโปรงด้วยนะอ่านี่ ตัวนี้เขาติดตั้งอุปกรณ์พิเศษมาให้ นะครับ นิ้วชี้เหมือนเดิมนิ้วชี้อันทรงพลังของผมดีดขึ้นไป แค่กระดิกก็เปิด เท่ขนาดไหนอะคิดดู นะอันนี้เครื่องยนต์ก่อนเลยตัวนี้แน่นอนครับมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ จี ดี Super Asian Boost จาก Toyota นะครับจุดเด่นในโฉมนี้จะเป็นเครื่องยนต์ที่ได้แรงบิดสูงในรอบต่ำกำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยถอดแกะงัดแงะมาร์กสีแต้มสีอยู่ตรงครบทุกจุดอ่า เอ บี เอ บี เอส เนี่ยมีหมดนะครับความปลอดภัยครบถ้วนเครื่องยนต์เดิมๆนะฮะเครื่องเดิมเกียร์เดิมทั้งหมดนะครับไม่เคยดัดแปลงตกแต่งจูนกงจูนกล่องจูนเครื่องยนต์มาอันนี้เราไม่รับนะอ่าเราไม่รับนะครับอ่ะมาดูบัตรประชาชนตัวรถสักหน่อยนะฮะแผ่นเพจนะครับตัวนี้ผลิตเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ครับแน่นอนฮะถ้าซื้อรถเดือนนี้ยังไงก็จดทะเบียนไม่ทันนะต้องข้ามไปจดปี ยี่สิบ นะครับแน่นอนคันนี้จดปี ยี่สิบ นะครับต้นปี อ่ารถเนี่ยคันนี้ใช้งานเนี่ยวิ่งกลมๆก็ประมาณสามปีนิดๆเท่านั้นเองแต่ว่าเจ้าของเก่ารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าไมล์แท้ไมล์เดิมเพราะว่าก่อนที่เราจะรับเข้ามาเนี่ยรถยิ่งไมล์น้อยเนี่ยยิ่งต้องตรวจสอบพิเศษเป็นสองเท่านะว่าไมล์แท้ไมล์เดิมจริงหรือเปล่าทีมงานของเราเนี่ยทำงานกันอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบประวัติรถคันนี้ว่าไมล์แท้ไมล์เดิมโครงสร้างเดิมหรือเปล่าหลังจากการตรวจเช็คเนี่ยผ่าน คิว ซี เรียบร้อยนะครับรถสวยเดิมไมล์แท้ถึงได้มาจอดตรงนี้นะนะรับประกันให้เลยน็อตฝากระโปรงเนี่ยเคยถอดน็อตตัวบนนะไม่ใช่ถอดเปลี่ยนถอดทำสีแต่อย่างใดคือถอดใส่โช้คนี่แหละเพราะว่าไอ้ตัวโช้คตัวนี้มันต้องถอดฝากระโปรงหนึ่งน็อตหัวบนเพื่อใส่แล้วก็ตัวนี้เป็นการถอดโดยศูนย์โตโยต้านะครับถอดเพื่อใส่ตัวโช้คเท่านั้นแล้วก็โช้คก็ได้เป็นโช้คแท้โตโยต้าด้วยตัวนี้ก็ สองพัน กว่าอีกโอ้โหเนี่ยรวมๆเลยกี่บาทและที่ไล่มา accessory เนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับคันนี้เนี่ยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่หมื่นต้นๆนะอ่าหมื่นต้นๆอันนี้คือคิดที่ฟรีดาวน์นะดาวน์ศูนย์บาทเลยนะอ่าถ้าเกิดซื้อป้ายแดงถ้าจะผ่อนหมื่นต้นเนี่ยต้องดาวน์ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้อันนี้ไม่ต้องแล้ว ดาวน์ศูนย์ไปเลยนะทั้งหมดนี้ที่ไล่มานะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นย้ำรุ่นอีกทีนะตัวนี้เป็น Toyota Revo นะครับ D-Cab หรือสี่ประตูนั่นเองนะครับโฉมปี สิบเก้าจุดยี่สิบ รุ่น สองจุดสี่ E Plus นะครับ E Plus จะเป็นรุ่นตัวกลางระหว่างรองท็อปกับตัวท็อปเนาะตัวนี้เพิ่มออปชั่นเข้ามานะครับใครหาอยู่นะครับสีแดงฉูดฉาดแบบนี้จับจองกันได้เลยโทรมาหาเรานะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เรามีทีมงานรอรับสายของท่านอยู่นะครับทุกวันนะฮะที่สำคัญนะครับเอาทุกอาชีพได้หมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทราชการเกษตรกรขายส้มตำแม่ค้าออนไลน์ต่างๆโทรมาเถอะนะครับเรามีแบงค์วิ่งเซ็นให้ท่านทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทั้งเรื่องของการบริการและเรื่องของคุณภาพตัวรถนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หากถูกใจรถมากกว่านั้นโทรมาจับจองได้เลยนะครับผมเชื่อว่าคันนี้อยู่เนี่ยหลังจากลงคลิปนี้ไม่น่าเกินหนึ่งอาทิตย์ใครเร็วใครได้นะผมขออนุญาตไม่จองโดยที่ขออนุญาตไม่ไม่ล็อกรถโดยยังไม่จองนะเพราะว่าสภาพนี้มันมันมันล็อกไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันมีแค่คันเดียวนะครับอ่ะโทรมาแล้วกันเนาะวันนี้หวังว่าจะครบถ้วนแล้วแล้วกัดหน้าเจอกับผมและทีมงานได้ใหม่กับทีมงานสนุกคานะครับเออลืมลืมเรื่องนึงนะฮะลืมแจ้งที่อยู่อ่าสำหรับใครก็ตามนะที่ยังเห็นในกล้องก็ยังไม่จุใจยังยังไม่อยากยังไม่อยากจะเชื่อสายตาใช่ไหมไม่หมื่นห้ามาเลยเราอยู่ที่สนุกคานะครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับเยื้องๆกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับอยู่กรุงเทพนะครับแขวงเขตมีนบุรีนะหรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรามีแบงค์วิ่งเซ็นทุกจังหวัดทั่วประเทศ add ไลน์หาเรานะครับสามารถพาวิดีโอคอลพาชมรถแบบ Exclusive ให้เลยนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะวันนี้เราครบถ้วนและฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยวันนี้ผมกรลาไปก่อนสวัสดีครับ